ป๊าดพี่น้อง ไปย่าง เลาะเมืองเห็ดเนาะบ่มี เกือบเป็นย่างเตะ กิ่งหวายนะคะนี่ ต้นหวาย เพิ่นล้มลงค่ะ กิ่งเพิ่น ขึ้นยาวหลายเพิ่นก็อ่อนลงเพราะว่า นี่ค่ะ ลูกเพิ่น กองอยู่กับพื้นนี่พี่น้องเอ้ย อาดฝาดอยู่ เพิ่นสุกแล้วเด้อจ้ะนี่ ไม่ได้เอาตะกร้ามา อยากเก็บไปให้พี่น้อง ชิม นี่พี่น้อง กองกองอยู่พี่ นี่คือลูกหวายนะคะ เดี๋ยวจะไปถามอาจารย์เสน่ห์ <laughs> เพิ่นมีสรรพคุณทางยาหยังนอ ปุ่น เพิ่นหนักนะค่ะเพิ่นก็เลยหล่น หักลงมา ไปให้ เพื่อนๆชิมดูสิ อร่อยไหม ไปชิมอีกต้นหนึ่งที่ถ่ายวันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะออกฝาดหวานหวาน อืม เป็นฝาดฝาดหวานหวานพี่น้อง นี่ก็กิ่งนี้ สุกแล้วเขาจะเป็นลูกสีขาวนี่แหละค่ะ แต่ว่า ถ้ายังไม่สุกก็จะออกสีเขียวนะคะ โอ้ย นั่งนานไม่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ยปวดขาตั้งแต่ไปเที่ยวมา <laughs> ขาดิฉันบ่มีหมองเอาเลยจ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ย จะหักได้ไหมเนี่ย นี่ ลูกหวายนะคะ ดูความดกของหล่อน รับประทานได้ค่ะ ลูกจะคล้ายๆลูกผักเม็กเนาะจ้ะลูกกระเม็กนั่นเลยค่ะแต่ว่าลูกกระเม็กผิวเขาจะเรียบเขาจะไม่เป็นเกล็ดแบบนี้ อันนี้เป็นเกล็ดเกล็ด ก็ออกขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูต้นโน้นจ้ะ โอ้ยข่อยเบื่อคุณหมาเด้ เห่ากัน จะนำมาหาอีสันยังค่ะ เดี๋ยวจะไปชิมอีกต้นให้ดูนะคะ นี่ ลูกหวายของเรา สวยงาม ตามท้องเรื่อง สามารถรับประทานได้ค่ะแต่ แต่เขาเม็ดเล็ก ถ้าไม่ขี้เกียจก็ นั่งแกะกินได้ <laughs> เขาแกะไม่ยากค่ะเอามือลูบๆเขาก็ออกแล้วค่ะเปลือกเขาเนี่ย เอาไปให้เพื่อนๆชิมเผื่อใครเขาอยากกิน เนาะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ดกเหมือนกัน ต้นนี้ยังไม่สุกทั้งหมดนะคะ ยังมีเขียวเขียว ให้เราได้ชมอยู่ นี่จ้ะ กล้องไม่รู้ชัดหรือเปล่าเพราะเรา โอ้ย นึกว่าเขียวๆอยู่ ต้นนี้เขาก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ ต้นนี้จะพวงเล็กกว่าจ้ะ นี่ พวงเล็กกว่า นี่ ลูกหวาย หวายที่เขาไปสานตะกร้าสานเปสาน โอ้ยติบโค้งกับติบข้าว เยอะแยะสารพัดประโยชน์ของเขานะคะ ขออภัยเสียง เสียงแหบหน่อยเนื่องจากไปทริปนำเที่ยวมา เราก็เลย ใช้เสียงมากไปหน่อย <laughs> เสียงยิ่งแหบอยู่แล้วยิ่งแหบกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยจักมือจักสิฝืน เดี๋ยวจะชิมต้นนี้ให้ดูนะคะ ชิมลูกของต้นนี้นี่ ต้นนี้ก็จะลูกเล็กเล็กกว่าต้นเมื่อกี้ แต่ว่าจะไม่ฝาดเท่าต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้จะออกฝาดแต่ก็หวาน อันนี้หวาน อมเปรี้ยวไม่ฝาดเท่าไหร่จ้ะ นี่ ต้นของเขา ลูกก็ดก แต่พวงไม่ใหญ่เท่าต้นเมื่อกี้ สามพวงของต้นนี้ถึงจะเท่าต้น ต้นนี้ค่ะ <laughs> นี่พวงเดียว ดู ความอลังการของเขา จ้า พามาชม ต้นหวายจ้ะ หวายที่เราใช้ทำเครื่องจักสานนั่นเลยจ้ะ